สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อไทยอ้างโดนดิสเครดิตป่วนแลนสไลด์ปมนักกฎหมายชี้ณัฐวุฒิไม่เข้าข่ายผู้ช่วยหาเสียง วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชูศักดิ์ สิรินิลรองหัวหน้าพรรคและประธานคณะทำงานด้านกฎหมายพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีนายณัฐวุฒิวงษ์เนียมซึ่งอ้างว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมหาชนให้ความเห็นถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยแต่งตั้งนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นผู้ช่วยหาเสียงไม่อาจทำได้ และการติดป้ายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยมีแต่รูปนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยโดยไม่มีนโยบายของพรรคเพื่อไทยจึงอาจเข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายพรรคการเมืองและระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งและอาจเข้าข่ายถูกยุบพรรคนั้นว่าการให้ความเห็นในทางวิชาการนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้และต้องเคารพทุกความเห็นแต่ผู้ให้ความเห็นดังกล่าวควรศึกษาข้อกฎหมายให้ชัดเจนและต้องอยู่บนพื้นฐานของความไม่มีอคติด้วย กรณีให้ความเห็นนั้นชัดเจนว่ามีความคลาดเคลื่อนจากข้อกฎหมายมากโดยเฉพาะประเด็นดังนี้ นายชูศักดิ์กล่าวต่ออีกว่าประเด็นที่หนึ่งกรณีที่อ้างว่านายณัฐวุฒิถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและถูกจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งไม่อาจเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะการเป็นผู้ช่วยหาเสียงตามระเบียบกกต.กำหนดไว้เพียงว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเท่านั้นสำหรับนายณัฐวุฒิแม้จะถูกห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้ามสมัครสมาชิกพรรคและห้ามสมัครสสแต่ก็ยังคงเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่จะเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยได้และพรรคก็ได้แจ้งรายชื่อนายณัฐวุฒิเป็นผู้ช่วยหาเสียงไว้แล้ว นายชูศักดิ์กล่าวด้วยว่า ส่วนกรณีที่นายณัฐวุฒิทำกิจกรรมทางการเมืองในนามของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนั้น กิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยก็ถือเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเผยแพร่นโยบายและกิจกรรมหาเสียงของพรรคอย่างหนึ่งเท่านั้นไม่มีการกระทำใดของนายณัฐวุฒิที่จะถือเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำพรรคจนทำให้พรรคและสมาชิกพรรคขาดความเป็นอิสระในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเลยนอกจากนี้คนทั่วไปก็รู้ว่านายณัฐวุฒิเคยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาก่อน การที่นายณัฐวุฒิจะมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับพรรคย่อมเป็นเรื่องปกติ ในประเด็นนี้เข้าใจว่าผู้ที่ออกมาให้ความเห็นยังไม่เข้าใจถ้อยคำและความหมายของคำว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งกับถูกตัดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งจึงได้ใช้ถ้อยคำปนเปกันไปหมด ซึ่งแม้นายณัฐวุฒิเคยถูกจำคุกมาก่อนและยังไม่พ้นสิบปีตามรัฐธรรมนูญจึงถือว่าเป็นบุคคลที่ต้องห้ามใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งและห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งรวมถึงห้ามเป็นสมาชิกพรรคการเมืองตามกฎหมายพรรคการเมืองด้วยแต่เขาไม่ได้ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งแต่อย่างใดจึงไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้และเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้จึงขอให้ผู้ที่ออกมาให้ความเห็นศึกษากฎหมายให้ดีเสียก่อนนายชูศักดิ์กล่าว นายชูศักดิ์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าข้อสอง กรณีที่พรรคเพื่อไทยติดป้ายหาเสียงโดยมีรูปของนางสาวแพทองธารโดยไม่มีรูปหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนโยบายของพรรคนั้นเรื่องนี้คงต้องขอให้นายณัฐวุฒิไปดูระเบียบกกต.ให้ชัดเจนว่าป้ายหาเสียงนั้นเขาให้ระบุอะไรได้บ้างซึ่งตามระเบียบกกต.นั้นสามารถระบุชื่อพรรคโลโก้พรรคคติพจน์คำขวัญภาพของผู้สมัครและภาพของสมาชิกพรรคได้ดังนั้นนางสาวแพทองธารเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยพรรคก็สามารถนำภาพนางสาวแพทองธารขึ้นบนป้ายหาเสียงได้ และในแต่ละป้ายก็มีชื่อพรรคและสโลแกนในการหาเสียงของพรรคติดไว้ด้วยเช่น เพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนดังนั้นจึงไม่มีประเด็นว่าป้ายหาเสียงของพรรคจะผิดระเบียบกกต.แต่อย่างใด ขณะนี้เข้าสู่โหมดเลือกตั้งผู้ให้ความเห็นใดๆประชาชนควรแยกแยะว่าเป็นไปโดยอิสระหรือมีอคติหรือต้องการดิสเครดิตทางการเมืองทั้งหมดดูได้จากพฤติกรรมที่ผ่านมาในส่วนของพรรคก็จะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ต่อไปนอกจากนี้ได้ตั้งข้อสังเกตว่าขณะนี้ได้มีขบวนการที่ออกมาเพื่อสกัดเป้าหมายในการแลนสไลด์ของพรรคโดยนำเรื่องที่อ้างว่าพรรคจะถูกยุบมาขยายความเพื่อสร้างความเข้าใจผิดแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพื่อไม่ให้เลือกพรรคเพื่อไทยซึ่งผมขอยืนยันว่าพรรคยังไม่ได้รับการแจ้งเรื่องร้องเรียนให้ดำเนินการชี้แจงเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดจึงขอให้ประชาชนได้เชื่อมั่นว่าการสร้างกระแสว่าพรรคจะถูกยุบนั้นเป็นเรื่องของการทำลายเครดิตทางการเมืองเท่านั้นนายชูศักดิ์กล่าวในที่สุด Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ